สวัสดีค่ะ ร้าน I Love Spa นะคะ วันนี้จะมาแนะนำ เออองค์บูชาพ่อปู่ชีวกะโกมารภัจจ์ค่ะ ท่านเป็นบรมครูแพทย์ของการนวดแผนไทยนะคะ องค์นี้เป็นองค์บูชาองค์เล็กนะคะ วัสดุเป็นเรซินผสมผงหินอ่อนค่ะ ความพิเศษมากๆเลยก็คือ เพ้นท์ด้วยมือทุกองค์เลยนะคะ เปี่ยมด้วยความเมตตาแล้วก็งดงามมากค่ะ เดี๋ยวจะวัดขนาดหน้าตักให้ดูนะคะ นี่นะคะ หน้าตักอยู่ประมาณ ห้า ห้านิ้ว สี่นิ้วกว่าค่ะ สี่นิ้วกว่า นี่ค่ะ สี่นิ้วกว่านะคะ เกือบเกือบห้านิ้วค่ะ นะคะ ส่วนความสูงค่ะ ความสูงขององค์ปู่นะคะ จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบเก้านิ้วค่ะ ด้านข้าง ด้านข้างนะคะ อยู่ที่ประมาณสี่นิ้วค่ะ ร้านนวดส่วนใหญ่ทุกร้านจะมีพ่อปู่ของเราไว้บูชานะคะ ให้พนักงานบูชาทุกวันนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆองค์พ่อปู่นะคะ สวยงามมาก งานต้องสั่งจองนะคะ เพราะเวลาขึ้นบล็อกทีจะขึ้นเยอะๆค่ะ สิบองค์ขั้นต่ำ สนใจสั่งจองได้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ